อยากให้กรุงเทพมี positioning ด้านการท่องเที่ยวที่เกิดจากคอนเทนต์ ที่คิดขึ้นมาใหม่โดย vision คน มันมีอีกหลายอย่างที่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศไทยมากๆเลยนะฮะงาน lighting คือหนึ่งในนั้นนะครับ เท้าความว่างาน lighting ในโลกเนี่ยมันมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงกันบ้าง ส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดจากเหตุผลนี้ฮะ บ้านเมืองในยุโรปเนี่ยเขาบางที่เขาหนาวมาก หนาวซะจนพอเข้าหน้าหนาวเนี่ยคนไม่เดินในเมือง เศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นจากการเดิน ซื้อของจับจ่ายใช้สอยกินข้าวร้านอาหารในเมืองมันหายไป เลยมีหลาย ๆ เมืองนะครับที่เขาบอกว่าเอ๊ะงั้นทำอย่างนี้ดีไหม ถ้าเราเอาไฟไปตั้งหรือไปเอางานศิลปะอะไรไปอย่างไปตั้งในที่ที่ Public ให้คนอยากเดินออกมาไอ้ economic พวกนั้นมันจะกลับมาเองเศรษฐกิจพวกนั้นมันจะกลับมาเอง เลยเป็นที่มาของงาน Awakening ซึ่งซึ่งผมคิดว่าจุดยืนมันคงไม่เหมือนต่างประเทศ เราไม่ได้มีหน้าหนาว แต่ว่าเราเรามี story ที่เขาไม่มี เรามีชุมชนที่เขาไม่มี เรามีทางเดินริมน้ำที่ไม่น่าจะมีเสน่ห์น้อยกว่าใครนะ หรืออย่างน้อยก็ unique พอที่คุณจะหาสิ่งนี้ไม่ได้ใน เมืองอื่น ๆ ที่เขาทำงาน lighting กันหรอก เราเลยพยายามหาย่านที่ walking distance คือเรียกว่าเราสามารถมีจุดที่มีเสน่ห์ ในแต่ละจุดเชื่อมต่อกัน กรุงเทพถ้าจะมีนะครับ ก็จะมีที่เจริญกรุงเนี่ยที่หนึ่งนะครับเยาวราชสำเพ็งทรงวาดกุดีจีน พระอาทิตย์ เงี้ยเดินได้ไปต่อไปข้าวสารอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วก็สามย่าน ย่านพวกนี้เราคิดว่าถ้าเอางาน lighting ไปลงนะครับ มันก็น่าจะมีเสน่ห์มาก น่าจะไม่เหมือนต่างประเทศด้วย ผมว่าความยากที่สุดนะครับของงาน City Festival แบบที่อย่างที่ผมมักจะทำอยู่เนี่ยนะฮะคือ manage expectation ของพื้นที่อ่ะ อันนั้นยากสุดแล้ว สิ่งที่ทำก็คือต้องเดินเข้าไปคุยกับทุกบ้านทุกชุมชนเอง เลยฮะอาจจะไม่ถึงกับทุกบ้านแต่ว่าแบบอย่างน้อยหัวหน้าชุมชนต้องต้อง inform อ่ะเพราะว่าบางทีซอยหนึ่งซอยกำแพงซีกหนึ่งเนี่ยเป็นของหน่วยงานราชการกำแพงอีกซีกเป็นของสถานทูตปลายซอยมี ท่าเรือ ซึ่งเขาก็ทำธุรกิจของเขามานานก็ต้องคุยกับเขา เราก็นึกว่ามีอยู่ สาม เจ้าของนี่ก็เยอะแล้วนะอ้าวเขตกทมอีกคนนึงอ่ะสี่ละสี่เจ้าของละ แค่ขออนุญาตหรือทำความเข้าใจหรือ manage ความเข้าใจ ของคนในพื้นที่ก็ก็ challenge มาก ๆ แล้ว แต่ทีนี้เมื่อเรา manage กับทุกพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยได้แล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเล่าเรื่องราวของแต่ละที่เนี่ยให้ศิลปินฟัง ศิลปินเขาก็จะออกแบบงานให้เข้ากับ context นั้น ให้เข้ากับ story ของที่นั้นๆนะครับ เช่น ที่นี้เป็นศาลเจ้า ก็อ๋อทำอะไรให้มันลิงก์กับ story ของศาลเจ้าดีกว่า ที่นี้เป็นชุมชนอิสลาม เออทำอะไรให้มันลิงก์กับ story ของอิสลามดีกว่า พอเป็นงาน City Festival เนี่ยคนในย่านหรือคนที่ไม่อยู่ในย่านก็ตามเขาจะรู้สึกว่าเขามีความเป็นเจ้าของงานนี้ด้วยเพราะนี่มันเมืองฉันตุ๊กตุ๊กบริษัทหนึ่งเสนอกับงานแล้วว่าเออเอาตุ๊กตุ๊กมาทำ lighting กันดีกว่าสุดท้ายเขาก็เอาตุ๊กตุ๊กนั้นแต่งไฟแล้วมาจอดหน้าไปรษณีย์กลางใครอยากขึ้นก็จ่ายกลายเป็นตุ๊กตุ๊กไฟอ่ะที่วิ่งวนในงานเราขึ้นมาเฉยเลยอ๋อมีพี่อีกคนนึงฮะเขาก็เอาตู้มาตั้งตรงกลางซอยตลาดน้อยเลยเอาหนังสือพิมพ์จีนแปะแปะเยอะๆเอาไฟสีแดงๆมาส่องมีผู้มีนู่นมีนี่เป็นจุดถ่ายรูปที่ชุมชนทำขึ้นมาเองผมรู้สึกว่าถ้าวันไหนที่งาน festival งานหนึ่งที่เป็น City Festival เริ่ม lose control แสดงว่าวันนั้นคนเขาอยากจะเล่นกับคุณแล้วคนเขาอยากจะเข้ามามีส่วนในการสร้างสรรค์ งานเทศกาลนี้แล้วเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เทศกาลทุกเทศกาลจะมี privilege นี้ถ้ามันเกิดขึ้นมันก็ถูกแล้วร้านอาหารแถวๆนั้นปกติบางทีเขาปิดบ่ายสองวันนี้เขาเปิดตั้งแต่เที่ยงยันห้าทุ่มสิบวัน เงินที่ได้มันก็ก็ดีไม่ดี ขึ้นมาเป็นเงินอีกหนึ่งเดือนของเขาเลยอะไรเงี้ยฮะสตรีทฟู้ดในนั้นขายดีมาก เซเว่นน้ำหมด <laughs> อย่างนี้แล้วกันพอเราเห็นว่าเออชุมชนเขาออกมามีส่วนร่วมกันเยอะหรือออกมาขายนู่นขายนี่กัน enjoy กับมันอะไรเงี้ยได้ได้รายได้กัน ผมว่าอย่างหนึ่งที่พูดได้เลยก็คือสำเร็จแล้วอ่ะคือเพราะว่านี่นี่คือนี่คือจุดที่เรา ตั้งใจจะทำงานนี้ขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราจะ celebrate ศิลปะแสงอะไรเท่านั้นนะฮะจุดจุดหนึ่งที่เราอยากทำให้ได้เลยคือสร้างเศรษฐกิจให้ย่าน ผมแอบรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติว่าหน่วยงานรัฐเห็นเห็นความสำคัญของสิ่งนี้ว่ามันเออมันสร้างเศรษฐกิจได้จริงๆอะไรเงี้ยนะฮะ ผมไปช่วยบอกได้เลยด้วยซ้ำว่ามีย่านไหนอีกบ้างที่ควรทำ ทำงานอะไรเอาอะไรตั้งตรงไหนเพราะอะไร มันจะสนุกยังไงมันจะมีเสน่ห์ยังไงเงี้ยสวนลุมน่าทำนะ หรือทำงานในสวนสาธารณะเชื่อมกันไหมหรือเราจะลองจัดงานเป็น City Festival ที่แท้จริงโดยเชื่อมโดยโดยรถไฟฟ้าไหมถ้าโควิดเริ่มหายไปเมื่อไหร่แล้วทำอย่างนี้กันผมว่ามันเหมือน jump start ตัวเมืองนี้กลับมาได้เลยนะ เอาจริงๆการที่ใช้เมืองสร้างเทศกาลนะฮะมันมีเคสในโลกเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับวิวิดซิดนีย์คือหนึ่งในนั้นนะครับวิวิดซิดนีย์เนี่ยนักท่องเที่ยวประมาณ สองจุดสาม สองจุดสี่ ล้านคนต่อปี อีกเมืองหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือออสตินทุกวันนี้เขามีเทศกาลที่ South by Southwest ครับก็เป็นเทศกาล Creative and Startup and Technology ใหญ่ๆเลยจัดสิบวันนิดๆ Economic Impact ที่เขาสร้างได้นะฮะมีขนาดหนึ่งในสามของลอนดอนโอลิมปิกสองพันสิบสองนั่นแปลว่าเขาจัด South by Southwest สามปีเขาได้ตังค์เท่าลอนดอนจัดจัดโอลิมปิก ทำไมกรุงเทพจะสร้างสงกรานต์ ที่สร้างเศรษฐกิจขนาดนั้นขึ้นมาอีกไม่ได้ทำไมต้องรองานที่มีประเพณีมาแล้วทำไมต้องรอของที่ถูก given ทำไมไม่ดีไซน์ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมฮะจริงเราเป็นประเทศที่โชคดีแต่ว่าถ้าเราเป็นประเทศที่โชคดีหรือเราเป็นเมืองที่โชคดีแล้วเนี่ยจะอยู่กับความโชคดีนั้นไปอีกนานแค่ไหนเราเราควรจะสร้างของใหม่ขึ้นมาเองบ้างไหมสำหรับผมมาควร นะเพราะว่าความเป็นไปได้ของเมืองนี้จริงๆมีอีกเยอะไม่ทำเนี่ยน่าเสียดายนะงั้นถ้าบางอย่างที่ใครไม่ทำก็เดี๋ยวผมทำละกัน